สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ โอเค ทู โฮม ดอท คอม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมมาอยู่ในหมวดของอะไรต้องบอกว่าโอ้โหหลายๆคนก็ request มาบอกว่าช่วยหาคีย์บอร์ดราคาถูกๆแต่ดีมาให้หน่อยได้ไหมนะครับผมจัดหามาให้แล้วตัวนี้ใหม่ล่าสุดด้วยต้องบอกแบบนี้เลยนะครับจากค่ายไหนเจ้าตัวนี้คือ nubwo นะครับรหัสของเขาคือ X สามสิบสอง ตัวนี้มันแตกต่างจาก X อื่นๆยังไงนะครับถ้าให้เปรียบเทียบตัวใกล้เคียงที่สุดสำหรับผมส่วนตัวเลยนะผมว่ามันเป็นรุ่นน้องของเจ้า X สามสิบ เออเป็นรุ่นน้องเพราะว่าตัวนี้ได้ทำการลดฟังก์ชันอาจจาก X สามสิบ ที่แบบว่าราคามันก็อาจจะเฮ้ยบางคนเอื้อมถึงยากแต่ full option นะคือเต็มเลยแต่ตัวนี้ก็ได้ลดขนาดลงทำให้แบบว่าราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมนำมาให้ดูถึงสามแบบด้วยกันเลยเป็น Blue Red Brown นะครับนี่คือส่วนของสวิตช์นะครับที่มีความแตกต่างกันซึ่งทุกคนจะได้เห็นกันเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงและเสียงเนี่ยเป็นแบบไหนทุกคนจะได้ตัดสินใจกันถูกนะครับเจ้าตัวนี้ตัวคีย์บอร์ดเป็นยังไงเรามาเริ่มจากแพ็กเกจกันนะครับเริ่มจากส่วนแรกนะครับตัวนี้คีย์บอร์ดเป็น Mechanical Switch แน่นอนว่าเสียงดีแน่นอนถ้าเป็น Blue Switch ด้วยใครที่ชอบเสียงคีย์บอร์ดแรงๆเนี่ยนะครับตอบโจทย์เลยสำหรับตรงนี้แล้วฝั่งขวานะครับฝั่งขวาล่างตรงนี้จะเป็นรูปแบบของรายละเอียดส่วนอื่นๆด้วยตัวนี้ตัวไฟเนี่ยเป็นรูปแบบของ Mini อาร์ จี บี นะครับไม่ใช่ อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเขาลดฟังก์ชันตัวนี้ลงนะฮะมี macro software ให้ตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมซึ่งเจ๋งมากๆเลยมี keycap ตัวนี้เขาบอกว่ารูปแบบ keycap เนี่ย Double Injection ไม่มีรูปแบบของปุ่มเบิ้ลแน่นอนไม่ต้องห่วงสำหรับตรงนี้นะครับ Anti Ghosting หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า full พอสมควรสำหรับราคานี้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มผมว่านะฮะเพราะว่าเขาจัดแจงมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยก็ถือว่ายัง full อยู่ส่วนตัวนะฮะเพราะว่าส่วนที่ลดลงมาจากตัว X สามสิบ ที่ว่าเป็นรุ่นพี่ของเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนั้นคือ full อยู่แล้วเราไม่ต้องพูดถึงนะฮะเอาไม่ลงจริงตัวนั้นนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยลดขนาดลงอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับด้านหลังจะมีรายละเอียดส่วนอื่นๆบอกอีกนะครับตัวสวิตช์เป็นรูปแบบนี้นะครับโหมดตัวนี้มีทั้งหมดสิบโหมดด้วยกันมีรูปแบบ custom สองโหมดที่สามารถควบคุมได้แบบอิสระเลยในส่วนที่เราอยากจะควบคุมนะครับมีคีย์ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่คีย์นะครับน้ำหนักอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบกรัมนะครับอยู่ที่ครึ่งโลนะครับประมาณนั้นนะฮะอยู่ที่ครึ่งโลไม่หนักมากสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีส่วนอื่นๆอีกนะครับในการรองรับตัวนี้ใช้รูปแบบ Windows เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับตัวการใช้งานก็เป็น ยู เอส บี เสียบและใช้ได้เลยถือว่าครบครันมากๆสำหรับตรงนี้นะครับผมว่าเราไปชมด้านในดีกว่านะครับนี่คือรายละเอียดนะครับโดยละเอียดของเจ้าตัวนี้เป็นแบบไหนผมอธิบายให้ฟังแล้วทีนี้เราไปตัดสินใจกันด้านในเมื่อเห็นหน้าตามดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ส่วนของด้านในแล้วนะครับสำหรับเจ้า X สามสิบสอง นะฮะถือว่า full มากๆ เพราะว่าสิ่งที่เขามีมาให้เนี่ย full เลยไม่ต่างจากตัวท็อปๆเลยนะครับถึงถึงตัวนี้จะเป็นตัวระดับกลางๆก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ใบประกันมีให้นะครับสติกเกอร์เนี่ยครบครันสุดๆ คู่มือการใช้งานตัวนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะว่ามีการใช้งานที่เขาอธิบายการใช้โปรแกรมนะครับต้องใช้งานยังไงอะไรยังไง แล้วก็สามารถกดได้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ กดยังไงอะไรยังไงมีบอกในนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งถือว่าครบครันมากๆนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยคู่มือการใช้งานเนี่ยสำคัญมากนะครับ แต่ผมก็จะบอกวิธีการใช้งานอยู่แล้วแหละสำหรับรีวิวนี้ แต่อยากให้ทุกคนเก็บไว้เผื่อบางทีลืมไง จะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยทำยังไงวะไม่เข้าใจวิธีใช้อะไรประมาณนี้จะได้แบบว่าจัดการกับตัวเองได้นะครับ เก็บไว้ให้ดีตรงนี้นะฮะตัวนี้นะครับเอาไว้ถอด keycap อย่าลืมเก็บไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าโอ้โหชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยหายง่ายมากๆนะครับบางคนแต่เอาจริงๆมันก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับสำหรับตัวผมที่ดึงเนี่ยก็ดึงออกได้เลย แทบจะไม่ต้องใช้อันนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าตัว keycap เนี่ยใส่มาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสามารถดึงออกได้นะฮะเรามาดูตัวคีย์บอร์ดดีกว่าว่าลักษณะของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นแบบไหน ตัวคีย์บอร์ดนะครับผมตัวนี้ใครที่ชอบรูปแบบของสรีระที่คีย์บอร์ดที่มันไม่ได้เทอะทะอะไรมากนะครับอยู่แบบชิดๆกับตัว keycap เลยเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าโอเคมากๆเลย ถ้าตัด numpad ออกไปนี่คือเป็นคีย์บอร์ดสั้นแล้วนะครับคือมันถือว่าเป็นคีย์บอร์ดขนาดใหญ่ที่อันเล็กมากๆงงไหมขนาดใหญ่ที่อันเล็กอ่ะคือมันอันเล็กนึกออกไหมครับคือมันอันเล็กไม่ต้องมีอะไรมาเทอะทะเป็นแบบวุ่นวายนะครับแต่สรีระเนี่ยค่อนข้างโอเค ตัวนี้ผมก็คิดว่าจะแบบเฮ้ยจะ ใช้โอเคหรือเปล่า พอวางมือลงไปแล้วเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่า ตัวนี้ระนาบเลยนะครับ วางระนาบถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะด้านหลังนะครับจะสามารถปรับระดับได้อีกหนึ่งระดับปรับขึ้นแบบนี้มีการลื่นให้นะครับ พอวางบนโต๊ะจะลักษณะประมาณนี้ใช้ง่ายกว่าเดิมอีก ทีนี้นะฮะใช้ง่ายกว่าเดิมอีกยิ่งมีแผ่นรองเมาส์มากลางเนี่ยโอ้โหใช้ง่ายสบายเลยสำหรับตัวนี้นะครับแล้วเนี่ยเก้าร้อยเนี่ยเก้าสิบองศาอย่างเงี้ยเฮ้ยสบาย ผมบอกเลยเอ้ยมันเล็กนะแล้วมันสามารถใช้ได้จริงๆนะครับตัวนี้อันนี้ไม่ได้แบบว่าขี้โม้นะครับให้เห็นกันแบบจะๆแบบนี้แล้ว ว่ามันใช้ได้จริงๆใครที่เป็นสาย e-sport ชอบวางคีย์บอร์ดแบบนี้วางอย่างนี้เลยไหมล่ะวางบนบ่าอย่างนี้เลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนเออชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นละกันสำหรับตัววัสดุนะครับตัวนี้ผมจะเจาะรายละเอียดให้ฟังนะครับ ตัววัสดุตัวนี้ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับไม่ถึง หนึ่งกิโลแต่ว่าตัวนี้วัสดุเขาใส่มาเนี่ยเป็นแผ่นอ่าเขาเรียกว่า metal panel บางๆ ขึ้นมากันตรงนี้ด้านบนนะครับแล้วก็เป็นพลาสติกหุ้มด้านหลัง ตัวสายเนี่ยเป็นสายถักนะครับแล้วตัว ยู เอส บี เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ยู เอส บี เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ยู เอส บี ตัวนี้เป็น ยู เอส บี หัวเงิน สองจุดศูนย์ การนำสัญญาณก็ชัดเจนนะครับไม่มีปัญหาอะไรเสียบและสามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้ แล้วตัวสวิตช์เนี่ยเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดตรงนี้กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมนำมาให้ดูถึง สาม แบบด้วยกันนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า รูปแบบไหนเสียงดังเสียงเบาอะไรยังไงที่จะเหมาะกับตัวเองนะครับผมนำมาให้ดูสามแบบเลยฉะนั้นตัดสินใจกันดูดีๆไปชมกันเลยครับเรามาอยู่ในส่วนของด้านในแล้วสำหรับการ test สวิตช์นะครับสำหรับเจ้าสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์เป็นของ เค อาร์ จี ดี นะฮะเนี่ยนะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับตัวเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูทั้งสามแบบเลยนะครับว่าการรับเสียงของเจ้าตัวนี้นะครับที่เราได้ยินเนี่ยเสียงมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับเริ่มจาก Red Blue แล้วก็ Brown ตรงนี้นะครับเป็นสามตัวเลยเดี๋ยว test ไปทีละตัวว่าเสียงเป็นยังไงนะครับจริงๆเสียงมันก็มีความแตกต่างกันนะครับถ้ากดตรงนี้เนี่ยเสียงจะมีความแตกต่างกันแต่มันจะเห็นภาพได้ชัดถ้าเกิดเรากด keycap ฉะนั้นเรามาฟังแบบใส่ keycap กันว่ามันเป็นยังไงมาฟังกันเลยครับ เอาฝั่งขวาก่อนนะฮะ Red เนี่ยเบามากนะครับ มาต่อกันที่ Blue นะครับ มันเหมือนเดิม ทีนี้ส่วนสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็น Brown Switch ตัวนี้ทุกคนอยากจะฟังกันเยอะมาฟังเลยครับ ได้ยินเสียงกันชัดแล้วใช่ไหมครับนี่คือทั้งสามตัวผม test ให้ดูแล้วนะครับจากสัมผัสดูใครที่ชอบเสียงดังๆแน่นอนตัวนี้นะครับถ้าให้ผมเรียงเลเวลเนี่ยนะครับความดังและสัมผัสเนี่ยแตกต่างกันมากแต่ละตัวนะครับเริ่มจาก Blue เนี่ยนะครับเสียงดังๆนะครับเสียงดังๆแบบว่ากดแล้วมันมือต้องตัวนี้นะครับเพราะรูปแบบการกดเนี่ยมันจะล็อกลงจังหวะหนึ่งแล้วก็ กึกเสียงมันก็จะกลายเป็นแบบว่าทำให้เราสัมผัสได้ถึงอารมณ์ในการกดมากกว่านะครับแต่ถ้าใครชอบแบบเงียบๆนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเอาความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยนะครับ Red กับ Brown เนี่ยได้ทั้งคู่นะครับได้ทั้งคู่เลยแต่ว่าตัว Brown เนี่ยจะเสียงแบบว่าแสบๆกว่าหน่อยนิดนึงแค่นิดเดียวนะครับแต่ตัว Red เนี่ยก็คือแบบว่าสบายนะครับตัวนี้นี่ไม่แทบแทบจะแบบว่าไม่มีความรู้สึกแต่แต่มีเสียงนะครับเวลากดลงไปเนี่ยมีเสียงแต่ว่ามันจะเงียบในระดับหนึ่งจะไม่เหมือน Blue ที่แบบตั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 บเป็นจังหวะเนี่ยนะครับความแตกต่างมันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สัมผัสได้นะครับทุกคนก็ลองเปรียบเทียบกันว่าชอบแบบไหนอารมณ์จะแตกต่างกันทั้งสามตัวนะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูไฟดีกว่าตรงนี้ก็มีความสำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนทั้งมัลติมีเดียฟังก์ชันต่างๆด้วยไปชมกันเลยครับเรามาอยู่ในส่วนของโหมดไฟและมัลติมีเดียกันแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเรามาดูกันตัวนี้เป็นส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งฉะนั้นดูให้ดีนะครับว่าทุกคนชอบหรือเปล่าเพราะตัวนี้จะเป็นสีสันที่ทำให้ตัวคีย์บอร์ดมีชีวิตชีวามากขึ้น ฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ผมพูดก่อนเลยว่าตัวไฟไม่สามารถส่องผ่านภาษาไทยได้ แต่สกรีนมาค่อนข้างชัด ผมบอกอย่างนี้เลยนะครับ แต่ตัวไฟเนี่ยคม คมแน่นอนอันนี้ confirm นะครับ แต่มัน แค่นิดเดียวจริงๆนะฮะที่ไม่สามารถส่งผ่านภาษาไทยได้นะครับก็ด้วยราคามันด้วยด้วยฟังก์ชันมันด้วยเนี่ยผมว่ามันก็สุดๆแล้วนะทำได้แบบนี้แต่ทุกคนใครอยากจะไปแก้ปัญหาโดยการไปหา keycap ชนิดอื่นที่เอามาใส่อย่างนี้ก็ลองหากันดีๆให้ถูกรุ่นกันด้วยนะครับสมมุติอยากจะให้มันส่งผ่านภาษาไทยอย่างนี้ก็แก้ปัญหาได้เช่นเดียวกันนะฮะลองหาวิธีแก้ให้อยู่แล้วนะครับผมสมมุติอยากได้แบบนั้นก็ลองหากันดูนะครับเรามาดูมัลติมีเดียนะครับมัลติมีเดียตัวนี้ได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง วิธีการกดนะครับกดได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง กดฟังก์ชันก่อนด้วยในการใช้งานที่สำคัญของตัวมัลติมีเดียก็มีปุ่มของการล็อกคีย์บอร์ดได้นะครับสมมุติไม่อยากใช้งานสมมุติกลัวว่าจะมีปัญหาล็อกไว้มีลูกมาเล่นหรือว่ามีเพื่อนมาแอบเล่นอะไรอย่างนี้ล็อกได้ทันทีที่ เอฟ สิบสอง ตรงนี้ก็มีให้นะครับตัวไฟตัวนี้จะมีทั้งหมด สิบ โหมดด้วยกันในการใช้งานนะครับ สิบ โหมดตัวนี้แล้วจะมี custom ในการปรับอิสระเลยเนี่ยสองโหมดนะครับด้วยกันในการใช้งานปรับยังไงวิธีการใช้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับการปรับไฟพื้นฐานก่อนปรับไฟพื้นฐานตัวนี้กดฟังก์ชันแล้วก็ page up page down นี่คือการเลือกฟังก์ชันในการใช้งานนะครับเนี่ยนะฮะกดไปนะครับมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับว่าไปนะ มันจะประมาณนี้นะครับหน้าตาจะประมาณนี้คุณกดไปเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้ลักษณะของมันนะครับต้องให้เห็นกันก่อนเดี๋ยวจะไม่รู้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ นี่นะครับแล้วก็มีปุ่ม insert ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับกดปรับได้จะอยู่ในโซนนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับในการใช้งานส่วนของฟังก์ชันที่ค่าโรงงานมีมาให้แล้วไม่สามารถควบคุมได้จะอยู่ประมาณนี้นะครับในการควบคุมนะฮะนี่นี่กดเลยคุณชอบโหมดไหนคุณก็กดเลยเต็มที่นะครับในการใช้งานตรงนี้เนี่ยสมมุติชอบฟูๆแบบนี้ก็ลองดูนะครับหน้าตาจะประมาณนี้แล้วดูรูปแบบของไฟเนี่ยผมให้ดูแบบเต็มๆเห็นไหมครับว่ามันเป็นรูปแบบมินิ อาร์ จี บี ที่ค่อนข้างมีความแตกต่างและสวยไฟคมผมต้องบอกแบบนี้เลยไฟคมมากแล้วเหมือนเขาจะเน้นเห็นไหมว่าตัวไฟเนี่ยแม้แต่ค่าโรงงานที่ให้มาเลยนะฮะเจ๋งมากคือรู้ใจเกมเมอร์อย่างเราเนี่ยอย่างแบบ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ที่เราแบบว่าใช้กันบ่อยๆเขาก็จะ fix มาแบบนี้ให้เห็นภาพกันแบบชัดๆแล้วเขาก็จะบอกโหมดไฟส่วนของการปรับที่เป็นรูปแบบของ custom แต่ละโหมดหรือว่าแต่ละโหมดเกมสมมุติเป็นแบบ เอฟ พี เอส หรือเกมต่างๆ MOBA อะไรต่างๆจะอยู่ในส่วนนี้ควบคุมยังไงกดฟังก์ชันครับเลขหนึ่งตรงนี้นะครับแน่นอนสาวก เอฟ พี เอส จำกันได้อยู่แล้วปุ่มพวกนี้นะครับไหลไปอีกนะครับจะประมาณนี้เห็นไหมฮะ นี่สี่แล้วก็ไปห้ามันจะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆบางคนชอบแค่นี้คือใช้งานแค่นี้พอใจแล้วตรงอื่นไม่ต้องมีไฟส่องขึ้นมาคือเอาแค่นี้พอแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับเจ็ด แปดประมาณนี้และขาดไม่ได้เก้าตรงนี้ แล้วก็ศูนย์ สองโหมดนี้เว้นไว้เพราะอะไรครับเพราะเป็นโหมด custom ครับกดเลขเก้าตรงนี้ฮะวิธีการควบคุมทำยังไงกดฟังก์ชันแล้วก็ อี เอ็น ดี อีกทีหนึ่งครับ เห็นไฟสะท้อนขึ้นมาไหมตรงนี้คือมันบอกแล้วว่าช่วยช่วยควบคุมด้วยตอนนี้เราพร้อมจะบันทึกให้คุณแล้ว คุณก็พิมพ์ลงไปเลยครับอ่ะสมมุติผมเอาตามชื่อเลยเนี่ย fam จี ที อาร์ อ่าประมาณนี้แบบเฮ้ยพอใจว่ะนะเอาตัวเลขหน่อยสักนิดนึงนี่ประมาณนี้ประมาณนี้สวยนะดูสวยดูเท่แค่นี้พอใจแล้วกดฟังก์ชันแล้วก็ end ทีหนึ่งครับเนี่ยมันจะบันทึกเรียบร้อยนี่คือโหมดที่เราบันทึกอ่ะจริงหรือเปล่าผมกดเลขศูนย์นะครับนี่คือค่าที่ผมยังไม่ได้บันทึกกลับมาเลขเก้าเห็นไหมนี่คือที่เราบันทึกไปเมื่อกี้ใช้งานได้เฮ้ยแล้วกลับไปค่าโรงงานยังไงเราทำงานยังไงเนี่ยมันบันทึกไปแล้วกดง่ายๆครับฟังก์ชันและ อี เอส ซี หนึ่งทีฮะ ฟังก์ชันตอบสนองได้ไวมากจริงหรือเปล่านี่กดกลับมาเลขเก้าเห็นไหมหายไปแล้วนะครับหายไปแล้วการใช้งานคือง่ายมากๆนะครับในการใช้งานตัวนี้อย่าลืมว่าตัวไฟเป็นรูปแบบมินิ อาร์ จี บี แต่มีโปรแกรม macro ให้ในการควบคุมก็ไปควบคุมในส่วนของฟังก์ชันต่างๆในโปรแกรม macro อีกทีหนึ่งนะครับแล้วตัวฟังก์ชันอื่นๆมีไหมตัวนี้นะครับก็จะมีตัวการสลับนะครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีปุ่มล็อก Windows ให้อันนี้ผมต้องย้ำก่อนนะครับบางคนมีล็อก Windows หรือเปล่าสมมุติเล่นเกมไปตัวนี้ก็อาจจะเป็นข้อด้อยอีกส่วนหนึ่งที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาไม่ได้เสริมเติมเข้ามาให้นะฮะแล้วไฟตัวไฟเนี่ยนะครับลดได้กี่ระดับนะครับกดลดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับพอมาปุ๊บเนี่ยไฟเนี่ยตรงส่วนของการแจ้งเตือนเนี่ยจะขึ้นทันทีเมื่อมันดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนะครับไฟก็จะแจ้งเตือนนะครับแล้วตัวไฟเนี่ยคือมันคมมากเลยนะฮะทุกคนเห็นไหมครับมันจะคมแบบคมสุดๆเลย <laughs> คือไฟเนี่ยรู้เลยนะครับสมมุติกดค้างไว้อุ้ยโอ้โหแสบตาเลยทีเดียวนะครับก็กดเอาออกได้นะครับประมาณนี้นี่คือส่วนของไฟและมัลติมีเดียถ้าใครชอบก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนฮะนี่คือเจ้าตัวนี้นะครับ nubwo X สามสิบสอง ผลจัดหนักจัดเต็มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ macro ก็มีไฟก็มีคุ้มสุดๆบวกราคาอีกโอ้โหราคาจับต้องได้เข้าไปอีกนะครับมันครบขนาดนี้ผมว่าทุกคนต้องสนใจมาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ X สามสิบสอง เนี่ยนะฮะไม่น่าเกลียดไม่น่ากลัวนะครับสามารถจับต้องได้ต้องบอกอย่างนี้นะฮะราคาทุกอย่างเจ้าตัวนี้อยู่ด้านล่างพร้อมรายละเอียดแล้วสั่งซื้อเข้ามากันเยอะๆนะครับอันนี้ผมต้องบอกเลยสงสัยอะไรสามารถทักเข้ามาถามกันก่อนได้มีฟังก์ชันนี้ไหมครับตัวนี้สมมุติจะเอาไปใช้งานส่วนอื่นๆอะไรแบบนี้ทำได้เต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่ตอบเราตอบอยู่แล้วนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ